ทะเลทรายกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา สองนักเดินทางพลัดหลงจากคาราวาน แย่แล้ว น้ำหมด เสียงหนึ่งดังขึ้น อีกเสียงตอบกลับ อย่าเพิ่งท้อแท้ เราต้องรอดไปด้วยกัน พวกเขาเดินเท้าต่อไป แสงแดดแผดเผา ฝุ่นทรายฟุ้งกระจาย ดูนั่น เหมือนโอเอซิส ดวงตาเป็นประกาย ทั้งสองรีบวิ่งไปยังจุดหมาย แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นเพียงภาพลวงตา ความผิดหวังถาโถม แต่แล้วสายตาหนึ่งเหลือบไปเห็นรอยเท้าเล็กๆ รอยเท้าเด็กหรือสัตว์ พวกเขาตามรอยเท้าไปจนพบกระท่อมหลังเล็ก เด็กหญิงชาวพื้นเมืองยื่นน้ำให้ ขอบคุณมาก เราหลงทาง เด็กหญิงยิ้ม ตามฉันมา ฉันจะพาไปที่หมู่บ้าน พวกเขาเดินทางข้ามทะเลทรายด้วยความช่วยเหลือของเด็กหญิง จนถึงหมู่บ้านที่อบอุ่น ขอบคุณนะเพื่อน เด็กหญิงโบกมือลา มิตรภาพที่เกิดขึ้นกลางทะเลทรายอันโหดร้าย สอนให้รู้ว่า ความหวังและน้ำใจยังคงเบ่งบานได้เสมอ แม้ในสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุด